สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง Ford Mustang นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว เป็นเครื่อง 2.3 EcoBoost รถศูนย์ Ford Thailand นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างนี้เกริ่นก่อนคันนี้เท้าความก่อนคันนี้ราคาย่อมเยามากถูกมากนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ข้อดีของคันนี้คือเป็นตัว minor change ก็คือพวกไฟเนี่ยจะได้เป็นไฟแบบใหม่ Daytime Running Light จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีด้านล่างด้วยนะครับ เป็นไฟเลี้ยวไฟไหลนะครับ เป็นการดีไซน์ใหม่ของตัว minor change แล้วข้อดีของคันนี้คือไม่ใช่รถ Grey Market คันนี้เป็นรถ Ford Thailand นำเข้าโดย Ford Thailand นะครับ มีตกแต่งมานะครับ ก็คือใส่ลิ้นหน้า Carbon สวยๆนะครับป้ายทะเบียนให้ป้ายนี้เลยนะครับ โลโก้ม้ากระจังหน้าด้านหน้าอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ข้อดีของคันนี้คืออุปกรณ์ช่วยรถประคองรถให้ตรงเลน เตือนเรดาร์หน้ารถ เตือนการเบรกมีครบหมด ฝากระโปรงเป็นการดีไซน์แบบนี้เลย มีรูระบายอากาศด้านบนตรงนี้อีก 2 ช่อง สติกเกอร์ติดสีฟ้าคาดสีขาวมา รถเดิมจะเป็นรถสีแดงนะครับ ล้อนะครับใส่ล้อ G-Force นะครับผมเบรกเป็นเบรกเดิมล้อ G-Force ขอบ 20 ยาง Kumho นะครับปี 2024 นะครับใส่หน้ายาง 255 40 แม็กขอบ 20 ยางหนาๆแก้มใหญ่ๆนะครับช่วงล่างเป็นช่วงล่าง H-Drive นะครับผมแล้วก็ หูกระจกด้านข้างหรือกระจกข้างเนี่ยเป็น Carbon นะครับด้านล่างมีลิ้นด้านข้าง Carbon ด้วยนะครับสติกเกอร์ข้างบนคาดหลังคาสีขาวด้วยนะครับตัวรับสัญญาณวิทยุเป็น Carbon ด้วยนะครับ ประตูเป็นแบบ frameless door นะครับ หลายขอบนะครับ ด้านหลังนะครับ ใส่ยาง Kumho เหมือนกัน หน้ายาง 285 35 แม็กขอบ 20 นะครับ ยางปี 2024 นะครับ ด้านท้ายนะครับ มีใส่สปอยเลอร์หลังแบบ ducktail อันใหญ่มานะครับ สวยมาก ดูสวย ท่อนะครับใช้ IPE เป็นท่อนอกด้วยนะครับ มีวาล์วเปิดปิดท่อได้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปตอนขับทำให้ดูนะครับ ไฟนะครับจะเป็นไฟ minor change นะครับจะคือจะไม่ใช่ไฟแบบตรงๆแล้วจะเป็นไฟแบบหักนะครับโลโก้ม้ากล้องมองหลังมีครบนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบเลยทั้งหน้าและหลังนะครับเปิดฝาท้ายปุ๊บกดตัวนี้นะครับมีปุ่มเปิดนะฮะแล้วก็ใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับอันนี้ถุงกอล์ฟของผมใส่ได้จริงนะครับเวลาไปออกรอบแล้วก็รถเดิมนี่ครับที่บอกสีแดงนะครับแล้วก็ สติกเกอร์สีฟ้านะครับ โอเคประมาณนี้ภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่าเป็นไง
Everybody shake it, baby. Hey.
เดี๋ยวนี้ผมพูดถึงภายในแต่ขอเสริมเรื่องห้องเครื่องก่อน เดี๋ยว insert รูปให้ดู เมื่อกี้ลืมพูดกรองเปลือยคันนี้เป็นกรองเปลือย Carbon ใส่มาด้วย ให้ feeling ในการขับเรารู้สึกเหมือนมีกรองเปลือยดุนะครับ อ่ะเข้ามาเรื่องของภายในเลย ภายในรถศูนย์ฟอร์ดมีฟังก์ชันครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลังมีครบ พวงมาลัยนะครับ มีmultifunction เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยน้ำหนักดี เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ มีโลโก้ม้าอยู่ มี lane keeping อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีเตือนเรดาร์หน้ารถที่เมื่อกี้ผมพูด การฟังเฟืองต่างๆ หน้าจอตัวนี้เดี๋ยว insert รูปให้ดูเป็นหน้าจอแบบเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ สามารถเล่น setting ต่างๆ ได้ อันนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับ เราอาจจะขอข้ามไปเลยละกัน จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ตรงนี้มีบ่งบอกว่าเรานั่ง Mustang อยู่ มีโลโก้คำว่า Mustang แล้วก็ trim ต่างๆ ตัวนี้สีสวยมากนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบ touch screen มี audio radio อะไรอย่างนี้นะครับผม อุ้ยปิดเสียงก่อน แล้วก็มี climate นะครับ มีพวงมาลัยตั้งพวงมาลัยแบบอุ่นได้นะครับผม แล้วก็ ตั้งพวงมาลัยแบบอุ่นก็คือตัวนี้ ฝ่ายตัวหน้าแรกนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็คือมีพวงมาลัยอุ่น แล้วก็มีรับสายวางสาย Apple CarPlay เชื่อมต่อได้นะครับ แอร์นะครับเป็น Dual Zone 2ฝั่งนะครับ เข้าที่ Climate นะครับ จะเป็น 2 ฝั่งนะครับ23 กับ 23 นะครับ ลดได้เพิ่มได้ แล้วก็โหมดการขับเหมือน ทั่วไปเลยมี normal มี sport จะขึ้นที่หน้าจอคนขับนะ มี Sport Plus แล้วก็มี ในเรื่องของ normal นะครับผม แล้วก็มีในตัวของเรื่อง ธรรมดา โหมดธรรมดา โหมด traction traction control ก็มีนะครับ diff lock นะครับ โหมดออกตัว drag โหมด drag ก็มีนะครับ drag ก็คือแบบลงแข่ง drag นะครับ โหมด snow โหมด wet นะครับ แล้วก็โหมด normal โอเค พวงมาลัยนะครับ มีการปรับว่าจะเป็นพวงมาลัย normal หรือว่าเป็นพวงมาลัย sport นะครับ หรือว่าจะเป็นพวงมาลัย comfort นะครับ ก็มี 3 โหมดนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้คือปิด VSA ปุ่ม Hazard นะครับ Engine Start Stop เครื่องเสียง Shaken นะครับผม แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็เกียร์ PDINDS ที่วางแก้วน้ำ เบาะดีไซน์แบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไร สีดำนะครับ ทรงสีขาว ตรงนี้ก็มี trim ผ้าเพื่อไม่ให้ขูดกับตัวนี้ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบ manual ข้างหลังก็นั่งได้อีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ติดกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังมาแล้วนะครับ ของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้กระจกมองหลังแบบไร้ขอบด้วยไม่มีขอบก็คือดูหรูหราเพิ่มขึ้นนะครับไอ้พวกนี้ก็คือเป็นกล้องที่ตรวจจับเรดาร์ด้านหน้าเลยนะครับ เครื่องเสียง TWIST มีนะครับ ข้างบนก็เป็นผ้าหลังคา อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปลองขับกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างบอกเลยเร้าใจแน่นอนไปเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวผมรีวิวข้างนอกที่เดิมให้ดูนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.3 ลิตร EcoBoost นะครับ 300 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วที่เราได้ยินเสียงอยู่ทุกท่อทุกไอ้พูดติดอ่าง <laughs> แล้วที่เราได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นท่อ IPE นะครับที่ลูกค้าใส่เพิ่มมาเป็นท่อ IPE แบบแบรนด์นอกเลย มีวาล์วเปิดปิดได้นะครับ ก็คือวาล์วตัวนี้กุญแจอยู่ตรงนี้เป็นวาล์วเปิดปิดท่อ IPE นะครับนี่อันนี้เลยเนี่ยเสียงแบบเราๆถ้าเราไม่ชอบปิด อันนี้ผมปิดนะ คือแบบเงียบ เงียบเลย แล้วก็สมมติว่าเราอยากให้แบบรถมันแต่งเนอะแบบเนี้ยโอ้โห แล้วมันแต่งเนอะแบบเนี้ยมันก็แบบอยาก feeling เปิดหน่อยก็ ว้าอันนี้เปิดท่อ แล้วก็ ช่วงล่างต้องบอกก่อนมีการสั่นสะเทือนเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นช่วงล่าง H drive นะครับ เพราะฉะนั้น feeling เนี่ยการขับเนี่ยผม 130 แล้วแบบ feeling การขับค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็นี้เป็นรถศูนย์เวลาเปิดไฟเลี้ยวเปิดฝั่งขวา ผมชอบเปิดผิดแล้วอยู่เรื่อยเลย เพราะว่าเกิดรถนำเข้าเนี่ยหรือรถ grey market อ่ะคันเก่าอ่ะสีแดงอ่ะผมเปิดฝั่งนี้ แต่คันนี้รถศูนย์เปิดฝั่งขวาเลยนะครับ ประคองรถให้ตรงเลน lane keeping เตือนเรดาร์หน้ารถมีครบหมด ความเร็ว 180 เอ้ย 128 130 นิ่งๆ ขับง่ายๆ สบายๆเนี่ย อันนี้เสียงเตือนถนนนะครับนี่เข้ามาได้ยิน จ้ำคอสะพานประมาณนี้เพราะเราอยู่คนละฝั่งปกติเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเค ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่feeling ดีขับดีทรงสวย แล้วก็เป็นที่มองของคนหลาย ๆ คนต่างชาติชอบนะครับ รุ่น Mustang รุ่นนี้นะฮะอ่ะโอเค ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์ตอนนี้อยู่ 94,657 กิโลนะครับผมก็รับซื้อรับเทรดเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิม รูปภาพนิ่งจะอยู่ในเพจนะครับผมแล้วก็รถเนี่ยจะจอดอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 3 หรือถนนพระราม 3 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีของแต่งมาบ้างเล็กน้อยแล้วก็ข้อดีคือเป็นรถของรถศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อุ่นใจได้เข้าศูนย์บริการได้เลย Ford Thailand นะครับเป็นรถศูนย์ Ford Thailand นะครับ ทิ้งโค้งให้ดูนะครับทิ้งโค้งให้ดูนี่ประมาณนี้ ก็หนึบๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะได้ยินเสียงเร่งผมให้ฟังเสียงท่อนะเนี่ยโอ้ เกือบเปิดไฟเลี้ยวผิดอะ เนี่ยเสียงท่อแบบเราๆโอ้โห เกียร์10 สปีดนะครับเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ เป็นตัว minor change แล้วนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ